สวัสดีครับพบกับน้องแฮร์รี่นะครับ วันนี้น้องแฮร์รี่จะมาเล่นเกม Among Us นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับน้องแฮร์รี่ตั้งชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับน้องแฮร์รี่ตามใจน้องแฮร์รี่ OPPA นะครับ แล้วน้องแฮร์รี่จะมาเล่นในโหมดที่2นะครับ วันนี้ น้องแฮร์รี่จะมาเล่น ตาเดียวนะครับแล้วจะมาเล่นอีกด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เย้ เริ่มมานะครับจะมี impostor 2คน แล้วเราจะปรับเป็นโหมดที่3โอเค ครับผม เริ่มมานะครับเราเป็นสีเขียวเข้มเนาะ เราจะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็จะใส่ตรงนี้ด้วย เราไม่ใส่ดีกว่านะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เปล่าๆโล่งๆจงเจ้าไปครับผมตาเดียวนะครับ ตาสุดตา แรกนะคะเราเป็น crewmate นะครับ โอ้อยากเป็นฆาตกรจังเลยอ่ะไม่มีโอกาสนะ เฮ้ยประตูปิด อุ้ย ครับผมไปครับผมไปครับผม นี่น้อง ดูดาวกันครับผม รู้สึกว่าเรานะครับ จะต้องไปทำ quest ตรง ท้ายสุดเลยนี่ไง quest สแกนนั่นเอง quest เลยโอ้ เสร็จครับ เอาสีน้ำตาลโดน โอเคครับผมสีน้ำตาลโดนไปแล้ว ตอนนี้ครับ3ศพแล้วนะ โอ้ อุอ่านมากฆาตกรใครเป็นฆาตกรไม่รู้ อุอ่านมากเลยตอนนี้ เราคิดว่าฆาตกรนี่น่าจะเป็นตานี้นะครับ น่าจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองแน่นั่น ใช่ทุกคน ครับ น่าจะสีเหลืองว่ะ ใช่แน่ๆ yellow เนี่ย แต่เราจะไม่พิมพ์นะครับ พวกก็ skip เอา skip ทำไมอ่ะ ไอ้ส้มแก skip ทำไมอ่ะ โอ้โหชมพูก็บอก skip อ่ะรอบนี้ถือว่าเรา skip ให้แล้วกันเนาะ เอามีคนโบสี ขาวครับผม สีเหลืองแน่ หรือสีน้ำเงิน เกทุกคนผมมี quest ตรงนี้ ทำ quest ก่อนเลย ครับผมดาวน์โหลดไฟล์ส่งไปให้สำนักงานใหญ่แล้ว ไปเลย อุ้ยน้ำเงินโดนแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย โอ้ คิดว่าน้ำเงินเป็นน้ำเงินตายอะ เหลืองเอาเหลืองเอาไว้ก่อน SYIF มันออกก่อนเลย เอามันออกก่อนเลย เอามันก่อนออกเลย SYIF โอเค ตอนนี้ครับ สีสองสีนั้นไม่ยอมโหวตเลยทุกคน ตอนนี้ครับเขากำลังตัดสินใจนะครับว่าเขาจะโหวตใคร สีขาวโหวตแล้วเหลือสีชมพูคนเดียว เอาละครับ เขาบอกว่า yellow รอก่อนนะครับ เอาสีขาวโดน เอ้ยสีขาวโดนแบบนี้ มันอยู่ นี่ไงล่ะ เรียบร้อย ฆาตกรหาฆาตกรอีกคนนึงแล้ว อย่างเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย ออกซิเจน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  ที่เขารู้เลย โห แดงแดงยาแดงยา แดงยาแดงยา ดูไป เอ๊ะดูดู เอ๊ะขอโทษขอโทษขอมาจะไปกัน โดน อุ้ย ตอนนี้ครับผม ไปเลยไปเลย โอเค quest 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 คือตัวนี้ไงล่ะ คือตรงนี้ตรงนี้ ดาวน์โหลดไฟล์ โอเคครับผม เอ้ยประตูเขาโดนขัง อึบ ดูดิอึบอึบอึบ ดูดิก่อน ดูดิก่อน เฮ้ยสีเหลือง MAN พิงเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย เราก็ สงสัยพิงนะ โอเค ชนะครับผม โอ้โห ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องแฮร์รี่เล่นเกม Among Us เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแฮร์รี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำใหม่นะ โอ้ จังเลยเนาะ